Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE ที่ออกมารอบนี้เนี่ยถูกเอามาปรับ enclosure ใหม่นะครับ ปรับดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็ทำให้ราคามันย่อมเยาลงมานะครับ ย่อมเยาแค่ไหนบอกตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับว่า S ยี่สิบสาม Series ที่ขายในบ้านเรานี้เนี่ยจะมี สอง สเปค ก็คือ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ สตาร์ทที่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ ซึ่งจับต้องได้มากกว่าตอนที่ S ยี่สิบสาม เปิดตัวใหม่ๆซะอีกนะครับ วัสดุการจับถือพรีเมียมนะครับ จอสวยนะครับ กล้อง สาม ตัวนะครับ แล้วก็กล้องหลักได้ ห้าสิบ ล้านพิกเซลด้วยนะครับ ก็ยังเป็นหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED ด้วยนะครับ ก็คืออัตราการ refresh ของเขาเนี่ยจะ vary ได้ตั้งแต่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ที่เราเปิดอยู่ณเวลานั้นๆนะครับ ในออปชันของเขาสามารถที่จะเลือก fix ได้นะครับ อาจจะ fix ที่ หกสิบ ก็ได้สำหรับคนที่อยากประหยัดแบตเตอรี่ แล้วก็ไม่ได้ใช้งานในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นแบบอาจจะไม่ได้เล่นเกม หรือว่าไม่ได้เห็นผลแตกต่างชัดเจนเวลาเรา scroll คอนเทนต์เร็วๆนะครับ ดังนั้นสเปคหน้าจอนี้เนี่ยไม่ได้เทพเป็นรุ่น Ultra อยู่ละ นี่ไม่ใช่มือถือระดับ flagship หรือว่าเป็น top premium ของเขานะครับ แต่ว่าไม่ได้ให้สเปคหน้าจอขี้เหร่อะไรมาเลยนะ ก็คือยังได้สเปคเดียวกันกับ S ยี่สิบสาม แล้วก็ S ยี่สิบสาม Plus อยู่นะครับพลิกมาดูเรื่องใหญ่กันนะครับ ที่ทุกคนคาดหวังอยู่แล้วว่าซื้อสมาร์ทโฟนระดับพรีมือถือระดับพรีเมียมอยู่แล้วนะครับมีกล้อง Ultra Wide นะครับที่เป็นสเปคเดียวกันกับที่อยู่ใน S ยี่สิบสาม S ยี่สิบสาม Plus ในปัจจุบันนั่นเองนะครับรวมถึงเลนส์ซูมนะครับสามารถทำ Optical Zoom สาม เท่า หรือว่าจะ Digital Zoom ได้สูงสุดถึง สามสิบ เท่านะครับยืดหยุ่นมากในการใช้งานนะครับถ่ายออกมาสวยแค่ไหนเราไปดูตัวอย่างภาพ ถ่ายสวยในหลายสถานการณ์เลยนะครับ โดยเฉพาะระยะซูมเนี่ยผมคิดว่าทำได้น่าประทับใจมากนะครับ สรุปสเปคครับของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะครับใช้หน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus เป็นหน้าจอ Dynamic AMOLED นะครับที่มีอัตราการ refresh สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ กล้อง สาม ระยะนะครับกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด รองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ แปด เค เลยนะครับที่ความละเอียดนี้ กล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล กล้อง Telephoto แปด ล้านพิกเซล รองรับการซูม Optical สาม เท่า และ Digital Zoom สูงสุดที่ สามสิบ เท่า กล้องหน้าความละเอียด สิบ ล้านพิกเซลครับเป็น Fixed Focus นะครับชิปเซ็ตที่ใช้ครับเป็น Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับหน่วยความจำครับ แรม แปด กิก นะครับ ROM มี สอง ความจุให้เลือกครับคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับความสามารถในการกันน้ำที่ ไอ พี หกแปด แบตเตอรี่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวครับรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับและชาร์จไร้สายได้เร็วสูงสุดที่ สิบห้า วัตต์ครับระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ที่จะได้รับการอัปเดตเป็น Android สิบสี่ ในช่วงปลายปีนี้นะครับครอบด้วย One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง ครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด หก สีนะครับ โดย สี่ สีหลักในช่องทางจำหน่ายปกติ ประกอบไปด้วยสีกราไฟต์ สีครีม สีมิ้นท์ แล้วก็สีม่วง Purple นะครับ และสีออนไลน์ Exclusive ผ่านทางเว็บไซต์ Samsung อีก สอง สีก็คือสี Indigo และสี Tangerine ครับ S ยี่สิบสาม FE มีทั้งหมด สอง ความจุนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และ สองร้อยห้าสิบหก กิก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับใช้เหตุใช้ผลในการซื้อใช้เหตุใช้ผลในการอัปเกรดสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ดังนั้นเราซื้อเครื่องหนึ่งเราก็อยากจะมั่นใจใช่ไหมครับว่ามันจะอยู่กับเราได้อย่างยาวนานนะครับ ห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวชาร์จเร็วได้สูงสุด ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ อาจจะไม่ได้เร็วปรู๊ดปราดสะใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Android หลากหลายรุ่นก็ชาร์จได้เร็วกว่านั้นไปแล้ว แต่ ยี่สิบห้า วัตต์ก็เพียงพอต่อความต้องการนะครับ รองรับแท่นชาร์จไร้สายนะครับ รวมถึงตัวมันเองเป็นแท่นชาร์จ wireless ให้กับอุปกรณ์อื่นได้ด้วยนะครับ ผ่านฟีเจอร์ Wireless Power Share นะครับ นี่เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยชีวิตหลายคนมาได้มาก ๆ แล้วนะครับ ที่มีโอกาสได้ใช้งานอุปกรณ์ wearable ของเรานะครับ หรือว่าหูฟังไร้สายนะครับ ที่สามารถชาร์จผ่านระบบแท่นชาร์จไร้สายได้นี้เนี่ย เอาสมาร์ทโฟนของเราปล่อยไฟได้นะครับ เนี่ยครับ Galaxy Watch นะครับ แบตใกล้หมดแล้วนะครับ แกะมาวางทาบอยู่ที่ด้านหลังนะครับ หลังจากเปิดฟีเจอร์ Wireless Power Share นะครับ ก็ยังใช้งานได้ใน S ยี่สิบสาม FE ตัวนี้เช่นเดียวกันครับ